วันนี้บิมจะมาบอกชื่อท่าสำหรับ grind บน ramp รวมไปถึงวิธีการ grind สำหรับ fingerboard Hey yo, what's up guys? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะฮะบิมจะมาบอกชื่อท่า basic นะสำหรับการ grind บน ramp นะฮะ เพราะว่าบอกได้เลยว่าการ grind บน ramp เนี่ยมีหลายชื่อท่ามากๆนะฮะแล้วก็แต่ละท่าเนี่ยก็มีท่าเล่นที่แตกต่างกันไปนะคะ วันนี้นะคะบิมจะยกท่าที่เป็น basic นะคะสำหรับ grind บน ramp เนี่ยมาให้เพื่อนๆดูกัน แล้วก็ได้บอกชื่อท่าแล้วก็รวมไปถึงวิธีการ grind ด้วยนะฮะโอเค งั้นเราไปเริ่มกันที่ท่าแรกเลยดีกว่าฮะ มีชื่อว่า 50-50 grind นะคะ เป็นท่าที่นะคะ truck ทั้งสองข้างเนี่ยนะคะจะขึ้นมาอยู่บนขอบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่เลยนะคะ ก็คือขึ้นมา grind อยู่บนนี้นะคะ ระหว่างขอบแล้วก็ลงไปแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่า 50-50 grind ค่ะ โอเคนะคะ ถัดมานะคะก็คือเป็นท่า 5O นะคะ ก็คือ 5 กับตัว O นั่นเอง 5 ขีด O นั่นเองนะคะ ท่า 5O เนี่ยนะคะ จะเป็นท่าที่นะคะฝั่ง tail เนี่ยจะต้องถูกกดนะคะ แล้วก็ truck ฝั่ง tail เนี่ยจะถูกกดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะ grind นะคะ ก็คืออยู่ระหว่างขอบเหมือนกันค่ะ อยู่ระหว่างขอบของ ramp นะคะ แล้วก็กดแบบนี้แล้วก็ป้ายนะคะ เป็น 5O นะคะ โอเค ต่อมานะคะคือท่านะคะ nose grind นะคะ nose grind นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นท่าที่นะคะ กดฝั่ง nose นะตามชื่อเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ฝั่ง nose จะถูกกดนะคะ แล้วก็ truck เนี่ยก็จะ grind กับทาง ramp แบบนี้นะคะ แล้วก็วิ่งไปนะคะโอเค ต่อมาค่ะ ต่อมาเป็นท่า Smith grind นะคะ Smith grind นะคะ ก็คือเป็นท่าที่นะคะ ฝั่งทาง truck เนี่ยนะคะ จะหย่อนลงมาแบบนี้นะคะเป็นการ grind แบบนี้ค่ะ ก็คือฝั่ง nose เนี่ยจะไม่ติดกับตัวขอบเลยนะคะ จะเป็น truck ด้านหลังฝั่ง tail นะคะ มีการ grind เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูรูปนะคะว่า Smith grind เป็นแบบนี้นะคะต่อมาเป็นท่า wheelie grind ค่ะ wheelie grind นะคะ เป็นท่าที่ truck ฝั่งทาง nose เนี่ยจะ grind บน ramp แต่ฝั่ง tail เนี่ยจะไม่ grind นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นการ grind แบบนี้นะคะนี่คือ wheelie grind นะคะลองดูนะ พอ grind มาเป็นอย่างนี้ค่ะ โอเค ต่อมาค่ะ ต่อมานะคะเป็นท่าเรียกว่า Crooked Grind นะคะ Crooked Grind นะคะ เป็นท่าที่ฝั่ง nose เนี่ยจะ grind อยู่บนขอบ ramp นะคะ เป็นท่าฝั่ง nose ที่ grind อยู่บนขอบ ramp นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ เราจะหันฝั่ง tail ออกนะคะเราจะหันฝั่ง tail ออกนะคะ แล้วเราก็ลูดไป นะคะ โอเคเลย ถัดมานะเป็นท่า K grind นะ K grind นั่นเองนะคะ เป็นท่าที่อาจจะฝืนๆหน่อยๆนะคะ แต่ท่านี้เล่นแล้วสวยเลยนะคะ เป็นท่าที่คล้ายๆกับ crooked ค่ะ แต่ว่าเอาฝั่ง tail ลงนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ เวลากระโดดมานะคะ ก็จะคือปุ๊บมาเป็นนี่ค่ะ อย่างนี้แล้วก็วิ่งไป ต่อมาท่าสุดท้ายนะคะ คือท่าสลัด grind นะคะ ท่านี้ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับ 5O แต่ว่าองศาของ nose เนี่ยจะหันเข้าด้านใน ramp นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือสลัด grind นะคะ นี่เหมือน 5O เลย แต่ว่าหัน nose เข้าไปด้านในนะคะ 45 องศา แล้วก็วิ่งป้ายแบบนี้เรามาลองดูกัน นี่คือสลัด grind นะคะนี่ก็เป็นท่า basic นะที่บอกได้เลยว่าจำง่ายและก็ไม่ได้ทำยากเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับท่า grind บน ramp นะบอกได้เลยว่าไม่ยากเลยนะแค่เราต้องฝึกบ่อยๆทำซ้ำๆนะเราก็จะเกิดความแม่นยำอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็บีมก็หวังว่านะคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะสำหรับคนที่เริ่มเล่น fingerboard หรือว่าเล่น fingerboard มานานแล้ว แต่ว่ายังจำชื่อท่าไม่ได้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะคะ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะและอย่าลืมนะกดกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนนะท่านจะได้เห็นคลิปบิมเป็นคนแรกด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ thank you for watching ค่ะ